สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องขนาดแสนดี ขนาดแสนเศร้าคืออะไร มันก็คือขนาดทางฮวงจุ้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้นักตกแต่งภายในสถาปนิกเซ็งกันมาอย่างยาวนาน เพราะว่า เราไม่มีสิทธิ์จะโต้เถียงเลย เรามีหน้าที่ทำตามขนาด ตามตัวเลขสีแดงในตลับเมตร แล้วก็ไม่รู้ความหมายด้วยเพราะมันเป็นภาษาจีน นะ แล้วมันเหมือนถูกมัดมือชก คือ ไม่มีสิทธิ์โต้เถียง มีสิทธิ์ทำตามอย่างเดียวนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย มีแอปพลิเคชันทางมือถือที่เราสามารถที่จะรู้ความหมาย เพราะว่าพอกดเข้าไปปุ๊บ มันขึ้นความหมายทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะครับ ในชาร์ตเนี่ยผมก็เอามาลงเป็นตาราง เปรียบเทียบให้ดูว่าขนาด ลงตัวเลขไหนเป็น ความหมายยังไง แล้วก็ตัวเลขไหนเศร้ายังไง
พักกายพักใจก็คือขนาดแสนดีที่ใช้กับบ้านนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาในวงการเหมือนกัน เพราะว่าบางท่านไม่เข้าใจ คิดว่าจะต้อง เอาขนาดตามฮวงจุ้ยทุกสัดส่วนเลย จริงๆมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าในขนาดของสิ่งของหรือโต๊ะหรืออะไรพวกนี้มันจะมีขนาดสัดส่วนมาตรฐานตามฟังก์ชันการใช้งานนะ แล้ว ตรงไหนมันถึงเราจะใช้อยู่ตรงไหนเราจะรู้ได้ยังไงก็คือ กฎก็คือหนึ่ง เราจะใช้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ในนี้หมายถึงว่าถ้าท่านมีหิ้งพระมีตี่จูเอี๊ยะเราจะใช้วัดความสูงความกว้างของขนาดหิ้งนะครับ ขนาดประตูหลักประตูหลักในที่นี้เหมือนประตูทางเข้าบ้านหลักเลย ซึ่งทางฮวงจุ้ยเขาถือว่าเป็นปาก ปากไว้สำหรับ กินหรืออะไรทุกอย่างที่มันจะเข้ามาในบ้าน ความสูงของห้องอันนี้เป็นเรื่องรองลงมานะ แล้วก็ผนังเต่าดำสำหรับสนับสนับสนุนเรา ผนังเต่าดำคืออะไร คือผนังที่ ตั้งเอ่อเป็นประธานของบ้าน จริงบ้านทุกหลังเนี่ยมันจะต้องมีผนังทึบอยู่ด้านหลัง ซึ่ง อันนั้นเราจะเรียกผนังประธานของบ้าน หรือเวลาเราเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็มีผนัง ที่กั้นโถง ต้อนรับก่อนที่จะไป section อื่นๆในบ้านนะครับ โต๊ะทานอาหาร อันนี้ไม่ได้พูดถึงความสูงนะ คือพูดถึงความกว้าง เลขขั้นบันได ภาพมงคล ภาพมงคลก็คือ ภาพที่มีความหมายทางฮวงจุ้ย หรือภาพที่มีความหมายทางจิตใจของเรา เราจะใส่กรอบให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ บ้านจริงๆที่เราทำให้ลูกค้า แล้วก็ บ้านหลังนี้ก็ตกแต่งตามฮวงจุ้ยนะครับ เริ่มจากความสูงของบ้านหลังนี้ พอดีบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ สร้างขึ้นมาใหม่ ดังนั้นแล้วก็มีการวางแล้วก็ดูตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะครับ เลยกำหนดความสูงไว้ได้ที่ สามจุดสองศูนย์ เมตร ซึ่งมันจะตก แปลเป็นไทยว่าว่าลูกหลานประสบความสำเร็จ ก็ถือว่าเป็นคำแปลที่มงคลมากๆนะครับ แล้วก็ประตูหลักประตูหลักก็สูงขนาด สาม เมตร แปลเป็นไทยก็คือมั่งคั่งนะครับ ความกว้าง หนึ่งจุดเก้าแปดแปด แล้วก็แปลความหมายจากตัวเลขภาษาจีนก็ลาภยศชื่อเสียงประตูเนี่ยความกว้างประตูเนี่ยเราจะนับตรงไหน เพราะว่ามันมีความหนาวงกบมี เรานับเคลียร์ในนะครับ คือ total ความกว้างของของด้านใน แล้วก็ความสูงของด้านในคือเคลียร์ในนั่นเองนะครับ อันนี้คือ แท่นวางพระนะครับ ที่เห็นเป็นสามระดับนี้นะครับ มีซ่อนไฟด้วยนะครับ แท่นวางพระสามระดับคือแท่นบนเนี่ยกว้าง หนึ่งจุดศูนย์แปด เมตร ตัวเลขมงคลมากคือผลงานราบรื่น แท่นที่สองก็ หนึ่งจุดสามสอง เมตร คลังมหาสมบัติ แล้วก็แท่นที่สามก็คือ หนึ่งจุดห้าสามสาม เงินไหลมา จะเห็นว่าเราเลือกความหมายที่ เป็นมงคลทั้งสิ้นนะครับ แล้ว ด้านซ้ายมือของเราคือผนัง หลังรับพลัง ก็คือผนังเต่าดำที่เราพูดถึงใน แผ่นที่แล้วนั่นเอง ก็คือเวลาเราเดินเดินเข้ามาในบ้านปุ๊บ ผนังตรงนี้เป็นผนังสุดท้ายที่สายตาเรามองเห็นนั่นคือผนังตั้งรับ กว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร โชคดีมีลาภ สูง สองจุดสองศูนย์ เมตร ชีวิตร่ำรวย ผนังนี้มันไม่ใช่แค่ผนังตั้งรับอย่างเดียว แต่มีด้านล่างเป็น ศาลเจ้าที่ ที่ใช้ป้ายหินหรือเราเรียกกันว่าติจุยเอียะนั่นเอง มีขนาดความกว้าง ศูนย์จุดสี่สาม เมตร อ่า มั่งคั่ง และความสูงของขนาดป้ายหินของติจุยเอียะนะครับ ศูนย์จุดแปดสอง เมตร ลาภมาเยือน คือติจุยเอียะ บางบ้านอาจจะใช้เป็นเป็นเรือนสีแดง แต่หลังนี้เขาจะใช้วิธีกลมกลืน คือเป็นป้ายหิน แล้วก็สลักตัวอักษรสีทองอย่างนี้ก็ใช้ได้สำคัญอย่างหนึ่งของบ้านคือโต๊ะรับประทานอาหาร
จุดสำคัญ
ซึ่งทางฮวงจุ้ยก็ถือว่า มีความสำคัญ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของปากท้องนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยจะสั่งทำท็อปหินขนาดพิเศษ คือขนาด หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตร ซึ่งตรงกับชีวิตร่ำรวย ต่อไปก็คือ ผนังเต่าดำผู้หนุนหลังก็คือนอกจากผนังเต่าดำในที่นี้หมายถึง ชั้นล่างก็จะหมายถึงผนังติจุเอียะตะกี้นี้ แต่ชั้นบนเนี่ยคือหมายถึงจุดสำคัญที่สุดคือคือห้อง Master Bedroom หรือว่าผนังด้านหลังของ ของหัวนอนเรานะครับ ซึ่ง ความสูงของบ้านหลังนี้ก็คือ สาม เมตรก็คือมั่งคั่ง และความกว้างของผนังตกแต่งนี้ก็คือ สามจุดสอง เมตร ลูกหลานประสบความสำเร็จ